ครับ อ่าอันนี้จะให้ อธิบายความหมายครับ เนี่ย อันนี้ นาคห้าเศียรครับ นาคห้าเศียรนี่ก็ คงจะหมายถึง จิตอาสารุ่นแรกครับคือปัญจปัญจวัคคีย์ครับ ก็เลยมีการระลึกเลยก็ว่ามันก็นาค ครับคำว่านาค ก็มีมาตั้งแต่สมัย พุทธองค์นะบำเพ็ญอยู่ ที่ว่า พอบำเพ็ญอยู่ก็ ที่ว่าใต้ต้นมุจลินนะครับ ก็มีพญานาค มาคุ้มครองเนื่องจากเกิดฝนตก นั่นแหละเจ็ดวันเจ็ดคืนเรื่องอะไรประมาณนั่นแหละ นั่นแหละ ก็เลย มีพญานาค มาช่วยก็เลยมีปางพญานาคนั่นแหละครับ มีปางพญานาคคุ้มครองนั่นแหละครับก็พญานาคก็ภายหลังก็อุปมาเหมือนเหมือนกับจิต ผู้มีจิตอาสาอย่างเช่นปัญจวัคคีย์ สงฆ์รุ่นแรกก็เลยเวลาทำพญานาคขึ้นมาเพื่อก็ ให้นึกถึงปัญจวัคคีย์นะครับปัญจวัคคีย์สงฆ์ จิตอาสารุ่นแรกแหละถึงมีวันวันอาสาฬหบูชาแล้วก็ ถัดมาก็เข้าพรรษาที่ป่ายสิวปัตนมฤคทายวันนั่นแหละครับ <laughs> ที่นี่ก็เอามาใส่ นั่นแหละครับก็ มองมองมองเป็นก็ได้ความรู้นะครับผมว่า <laughs> แล้วก็สิงห์นี่ก็ตั้งแต่สมัย อโศกนะครับนั่นแหละสิงห์ ก็นำมาใช้สงฆ์รุ่นอโศกนำมาว่าต้องมีสิงห์มี อ่า เสาแปดเหลี่ยมอะไรประมาณนั้นนะครับมีธรรมจักรก็ตั้งแต่สงฆ์รุ่นอโศกแล้วครับเข้ามา ก็เอาหลักการนั้นมามามาใช้มาพัฒนา เนี่ยครับ ก็เป็น อ่า ให้ระลึกถึง ปัญจวัคคีย์นะครับถ้าเห็นนะเนี่ยเนี่ย จิตอาสารุ่นแรกที่ช่วยเหลือพระพุทธเจ้า เผยแผ่ศาสนายุคแรกปีแรกนะครับ เขาก็ถึงให้นับ เวลานับพศแม้เราจะนับปีพระปรินิพพานก็จริงแต่ที่ถูกต้องจะต้องนับปีที่ เข้าพรรษาปีแรกก็คือปีที่มีปัญจวัคคีย์นั่นแหละสงฆ์ สงฆ์ห้ารูปนั่นแหละครับปีนั้นเป็นปี อ่าล้อหมุนเป็นปีประกาศศาสนาล้อหมุนปีแรกเลยครับ นั่นแหละก็ถึงว่ามันจะมี ถ้าจะนับให้ถูกจริงๆก็จะต้อง นับสี่สิบห้าพรรษาของพุทธองค์ด้วยครับนั่นแหละ นั่นแหละแต่ว่าเรามานับกันแค่ปีพระปรินิพพานหรือปีมะเส็งนั่นแหละครับ <laughs> พอปีมะเมียก็มาสตาร์ทล้อหมุนประมาณนั้นแหละครับแต่ถ้า ถ้าจะนับสี่สิบห้าปีย้อนหลังก็ได้ครับเอาไปลบออกเพราะว่ามันมีหลักฐานครับ มีหลักฐานมีผู้ที่เขาทำเอาไว้เขาอยากจะให้นับ อ่าโดยละเอียดก็ ต้องลบสี่สิบห้าครับคือถอยไปนับ ถอยลบสี่สิบห้าก็คือถอยออกถ้าว่า บวกได้พศเท่าไหร่ก็ ลบสี่สิบห้าออกอ่าลบด้วยสี่สิบห้าก็จะเหลือเป็นพศแล้วก็นับต่อมา นั่นแหละครับ ก็มีนะเดี๋ยวเราก็จะอธิบายว่ามันมีหลักฐานครับ <laughs> หลักฐานเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ปีที่แล้วเขาทำหลักฐานเอาไว้ครับ <laughs> นั่นแหละ จารึกไว้หลัง พระพุทธรูปนาคปกนั่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่เห็นไม่เห็นเศียรนาคว่า เจ็ดเศียรหรือว่า ห้าเศียรนะครับ เพราะในเมืองไทยพุทธรูปห้าเศียรก็มีครับ ปางพระพุทธรูป ห้าเศียรนั่นนะครับก็ให้หมายถึงปัญจวัคคีย์ถ้า พญานาคปางพุทธรูปนาคปกเก้าเศียรก็ให้หมายถึงสงฆ์รุ่นอโศกนะครับเพราะนี่สองรุ่นเขารวมกันเป็นเถรวาทรุ่นเดียวกันแปลเป็นเถรวาทพวกเดียวกันครับ นั่นแหละ ที่สืบทอดพระไตรปิฎกอันเดียวกันครับนั่นแหละครับ ถ้าเก้าเศียร ถ้าหน้าเก้าพระพุทธรูปนาคปกเก้าเศียรก็มีที่สุโขทัยนะครับ ก็หมายถึงสงฆ์รุ่นอโศกสุโขทัยเขามีทั้งเจ็ดเศียรและเก้าเศียรครับเขาสร้างเอาไว้เลยแบบว่า อ่าไม่ต้องมาคิดสร้างในยุคนี้ ที่เราสร้างในยุคนี้เราก็สืบทอดมาจาก แนวคิดของคนโบราณพันปีนั่นแหละครับ เป็นอย่างต่ำนั่นแหละครับที่ว่าสร้างพุทธรูปห้า ห้าเศียรบ้างเจ็ดเศียรบ้างเก้าเศียรบ้างล้วนแต่มีความหมายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีความหมายมีความหมายไปในทาง ที่ดีแล้วครับ ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ด้วยนั่นแหละครับเขาให้หมายถึงบุค บุคเราบุคคลที่สำคัญ ที่เป็น แกนนำเผยแผ่ศาสนาในยุค แรกๆในสมัยพุทธกาลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่าน เนี่ย มาเที่ยววัดนี้ก็สุขใจดีครับร่มรื่น ไม่มีร้อนเลยครับเนี่ย ลมอากาศถ่ายเทขนาดนี้ไม่มีร้อนครับ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็รูปปั้น รูปปั้นช้าง รูปปั้นช้าง อาจารย์ท่านใส่เอาไว้ เป็นปรัชญาของอาจารย์ใส่ไว้ ปั้นช้างขึ้นมา แล้วก็ลูกช้าง แล้วก็มีกวาง ก็คงจะมีความหมายนะ ปั้น พระธุดงค์ นกมาทำรัง นกมาทำรัง ตรงบาทพระ นะครับ ใส่สัญลักษณ์เอาไว้ล้วนแต่มีความหมายนะ นะ มันจะมีความหมาย สงบร่มเย็น เนี่ย ภาพช้าง ข้างล่างก็มี รูปเสือรูป สิงห์ มีกวาง มีความหมายครับนะให้ระลึกถึง ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะที่นี่มีกวาง ก็เลยมาสร้าง สร้างเอาไว้ อันนี้ก็พระพุทธรูป ปางสมาธิเพชรนะครับ นางสมาธิเพชร พระแม่ธรณี กวางหมอบ เนี่ย ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีความหมาย พระแม่ธรณีก็มีใน ปราสาท พิมายครับปราสาทหินพิมายก็มีนะครับอยู่อยู่ที่เสา ครับยังไม่ได้ไปเที่ยวชมวันหลังก่อน เดี๋ยวไปไหว้พระ